กลับมาติดตามสถานการณ์การลงทุนกันต่อนะครับ ภาพของการลงทุนช่วงนี้เนี่ยอาจจะถึงช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเราควรจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรเนี่ยลองไปคุยกันกับคุณณัฐมหัฒนานะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์ของบลจ.กรุงไทยนะครับ วันนี้มาร่วมรายการกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนคุณบอยทุกท่านครับ
ครับ เราตั้งชื่อว่าวันนี้จะคุยเรื่องกลยุทธ์
ค่ะ
สาม ขาย สาม ซื้อ แต่ก่อนที่จะไปเล่ากลยุทธ์ต้องเอาภาพรวมก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ของโลกจากมุมมองของคุณณัฐาเองเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
กับเรามองสิ่งที่ตลาดวิตกกังวลนะครับความจริงเป็น วิกฤตก็ได้และเป็นความเสี่ยงหรือว่าอาจจะมาพร้อมกับโอกาสนะฮะถ้าเรามองไปข้างหน้าผมชอบมองสถานการณ์แบบ dynamic นะครับว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ คนที่เกี่ยวข้องจะมีปฏิกิริยาอย่างไงแล้วเราจะวางกลยุทธ์เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงความเปลี่ยนแปลงนำไปสู่เรื่องของโอกาสนะที่เราจะได้รับผลตอบแทนหรืออาจจะเป็นทิศทางตรงข้ามก็ได้นะถ้ามองผิดเนี่ย ผมมองว่าวิตกเนี่ยเรื่องของเรื่องราวการวิตกหรือวิกฤตเนี่ยมีอยู่สามอย่างในช่วงที่ผ่านมาแล้วมันมีบางอย่างคลี่คลายไปแล้วบางอย่างกำลังคลี่คลายบางอย่างยังลำบากอยู่นะครับมีอยู่สามเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องของ ยู เอส Regional Bank หรือว่าภาคธนาคารธนาคารภูมิภาคของสหรัฐตอนนี้เนี่ยหน้าข่าวเนี่ยมีไหมครับเรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยมีนะตัวเลขที่คนติดตามกันเนี่ยว่าธนาคารแห่งไหนมันจะล้มอีกเนี่ยไม่มีมานานหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนอาจจะดูตัวเลขต่อเนื่องก็คือเอ่อเงินฝากไหลออกเร็วเท่าแค่ไหนนะแล้วก็ธนาคารต่างๆในสหรัฐเนี่ยจะหยิบยืมเงินสภาพคล่องฉุกเฉินไปใช้จากเฟดมากแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ก็ติดตามตัวเลขกันแค่นี้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงออกมานะครับเรียกว่าเป็นแค่ความตึงเครียดซึ่งเฟดนะยินดีให้มันตึงเครียดด้วยเพราะจะช่วยให้การปล่อยกู้นี่มันก็ลดลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็จะชะลอลงช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรียกว่า ยู เอส Regional Bank หรือวิกฤตภาคธนาคารของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่คลี่คลายผ่านไปแล้วด้วยตอนนี้เป็นแค่ความตึงเครียดเป็นปัญหาทั่วไปไม่ได้วิกฤต เรื่องที่สองกำลังคลี่คลายคือเรื่องของ ยู เอส Debt Ceiling นะครับเพดานหนี้สหรัฐนะไบเดนแมคคาร์ธีเจรจากันเรียบร้อยนะเป็นตัวแทนของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผ่าน hurdle หรือว่าผ่านด่านสำคัญอันแรกไปก็คือ สิบสาม กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยโหวตผ่านฉิวเฉียดเลยนะครับหก เอ่อ เจ็ดต่อหก อนุมัติให้ร่างอันเนี้ยนะ Debt Ceiling Bill เนี่ยเข้าไปโหวตต่อในฟลอร์นะครับก็คือสภาทั้งสภาผู้แทนเนี่ยถ้าเรียบร้อยก็ควรจะเรียบร้อยนะผ่านไปได้ก็จะเข้าสู่สภาสูงหรือว่าวุฒิสภาสหรัฐต่อไปเพื่อจะให้มันทันจันทร์หน้าที่เชื่อกันว่าเป็น deadline นะครับเรื่องนี้กำลังจะผ่านไป นะครับ เรื่องที่สามสำคัญที่สุดหนักหน่วงที่สุดแล้วยังไม่ผ่านนะ คือตัวเลขเมื่อเช้าที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้คุยคุยกับท่านก่อนหน้านี้ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปจีน ผมไม่ได้บอกว่าชะลอนะ แย่แย่มากๆนะครับ
อืม
ภาคผลิตเนี่ยแย่คล้ายๆกับ ทั่วโลกนี่แหละนะเพราะว่าจะผลิตเยอะทำไมตอนนี้เนี่ยเรียกเขาเรียกว่านักวิเคราะห์ของ
ครับ
Goldman Sachs เนี่ยเขาบอกว่าเป็น the great destocking นะครับ ดี อี ดี เนี่ย destocking ก็แปลว่าทั่วโลกเนี่ยกำลังลดสต็อกสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำวัตถุดิบยันปลายน้ำเลย
อืม
นะเพราะว่ากังวลเศรษฐกิจถดถอย ดอกเบี้ยก็สูง ถ้าดอกเบี้ยสูงเราเก็บสต็อกไว้เยอะๆเนี่ยคนทำธุรกิจจะรู้ใช่ไหมครับ มันเปลืองดอกเบี้ย สู้คุณทองถ่ายขายออกมานะใน balance sheet เนี่ยขาย inventory ขายสินค้าคงคลังออกมา แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเงินเนี่ยเอาไปฝากไว้ก็ยังดีในในอเมริกาฝากเงินไว้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรียกว่า the great destocking เนี่ยคนเนี่ยลดสต็อกกันเมื่อลดสต็อกเขาขายของเก่านะการผลิตใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ค่อยต้องการ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่า manufacturing พี เอ็ม ไอ ภาคผลิตเนี่ยนะเอ่อต่ำกว่า ห้าสิบ กันเป็นทิวแถวเลยนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาหรือจีนนี่ที่ซึ่งต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ลงมา สี่สิบ กว่าเอ่อลงมาต่ำกว่าเดิมด้วย สอง เดือนติดและที่ที่มีการหดตัวไม่น่าแปลก ภาคบริการของจีนยังใช้ได้ นะ พี เอ็ม ไอ เกิน ห้าสิบ แต่ก็ชะลอลงมานะทำให้ composite ของจีนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ นิดหน่อยนะยังพอขยายตัวได้แต่ว่าก็ดูแย่ จีนเนี่ยปัญหาก็คือเอ่อรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะไปมุ่งเน้นการสนับสนุนภาค supply อย่างเช่นสนับสนุนธุรกิจนะสนับสนุนภาคที่ยังสามารถที่จะส่งออกได้อยู่ อย่างเช่น อี วี นะเขาโดดเด่นมากนะยังขยายตัวได้อยู่เลย ก็ไปสนับสนุนภาค supply ของ อี วี เพื่อให้ส่งออกต่อไป ว่ากันว่านะธนาคารกลางจีนก็ปล่อยให้เงินหยวนมันอ่อนค่าด้วยเช้านี้เนี่ยทะลุ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง หยวนต่อดอลลาร์เลยนะ นะก็เรียกว่าสนับสนุนภาคส่งออกเพื่อเป็นเครื่องยนต์ในการสนับสนุนไอ้ไอ้เป้าเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ว่า demand ในประเทศต่างหากความต้องการในประเทศที่มันเป็นปัญหาเนี่ยยังไม่ได้มีมาตรการเท่าไหร่ ตรงนี้ตลาดผิดหวังนักลงทุนผิดหวัง นะการจ้างการจ้างงานหรือว่าอัตราว่างงานของคนหนุ่มสาวอายุ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ Youth Unemployment ในจีนเนี่ยสูงมากนะ ทะลุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ all time high แล้วตอนนี้
อืม
หนุ่มสาวมา ห้า คนตกงานคนนึงอ่ะ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยไว้อย่างนี้ เรามองสถานการณ์ dynamic เราต้องสู้ต่อก็คือท่านสี ท่านคงไม่ปล่อยไปแบบนี้นะแล้วคงจะต้องมีมาตรการกระตุ้น demand ในประเทศแก้ปัญหาให้ตรงจุดออกมา แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลจีนเนี่ยและ พี บี โอ ซี เขามี timing เวลาทำอะไรเนี่ยกะจังหวะเวลา timing ให้มันเหมาะสมนะครับต้องอดทนรอสักนิดหนึ่งผมว่ามันเร่งด่วนแล้วนะการว่างงานคนหนุ่มสาวเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยไว้นะครับอันนี้ต้องสู้ต่อนะครับคลายไปสองในสามเรื่องนะคือผมมี paper เรียกว่าสามคลายสามขายสามซื้อ
ค่ะ
คลายไปแล้วสองในสามแต่เรื่องที่สามเนี่ยหนักที่สุดแล้วก็ position ของเราเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าวางไว้บนอยู่บนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเห็นภาพนะคะของวิกฤตคลี่คลายนะคะ ในขณะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ ลดชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะคะ เราประเมินการปรับพอร์ตการลงทุนให้กับนักลงทุนเอาไว้ยังไงดีอะคะ
ครับ อันนี้เราต้องวัดใจนะคือท่านเชื่อหรือเปล่าว่าจีนจะปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะถ้าท่านเชื่อ นะท่านก็ต้องมองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่า ไอ เอ็ม เอฟ World Bank เขาก็คาดหวังว่าจีนจะต้องโตเท่านั้นเท่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะเพื่อจะดึงลากเศรษฐกิจโลก เพราะว่าอเมริกาก็ชะลอ ยุโรปก็ต้องชะลอ โดนบังคับให้ชะลอเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อถูกไหมครับ จีนเป็นความหวังนะ
ค่ะ
เพราะว่าจีนจีนโตโลกก็ไปต่อ จีนไม่ไหว recession ก็อยู่ไม่ไกล ท่านก็ต้องไปซื้อบอนด์ถูกไหมครับ ซื้อบอนด์ยาวด้วย ซึ่งผมบอกว่าไม่ใช่ ผมบอกว่าปัจจัยจีนนี่ก็จะต้องคลี่คลายคล้ายๆกับสองปัจจัยแรกเนี่ย คือจำเป็นที่จะต้องฟื้นต่อ
ครับ
ถ้าเราเชื่อแบบนี้นะครับ ผมมีสามขายสามซื้อ สามสิ่งควรโดนขาย สามสิ่งควรถูกซื้อ สิ่งที่ควรโดนขายคืออะไร ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
พันธบัตรสหรัฐ แล้วก็หุ้น Big Tech เสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้ Big Tech เอ่อผู้ผลิตชิปที่เพิ่งจะ Market Cap เอ่อแตะหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะโดนขายหุ้นสหรัฐดัชนีทั้งดัชนีขึ้นมาเนี่ยด้วยหุ้นประมาณแค่สิบตัวเท่านั้นเองที่ที่ซื้อมา เพราะว่า
ครับ
คนกังวลสิ่งต่างๆ แล้วคิดว่าหุ้น Big Tech เท่านั้นที่จะอยู่รอดนะเพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์คลี่คลายเศรษฐกิจจีนฟื้นกลับมาหลายอย่างควรซื้อมากกว่า พวกนี้จะต้องโดนขายรวมถึง Big Tech ด้วยดอลลาร์สหรัฐและพันธบัตรสหรัฐสามสิ่งควรถูกซื้อคือสิ่งที่ย่ำแย่ที่สุดณตอนนี้มันจะฟื้นขึ้นมาพร้อมเศรษฐกิจจีนคือ เงินหยวนจีน
ค่ะ
จะแข็งค่า หุ้นจีนนะควรฟื้นกลับมาแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันทองแดงโลหะอุตสาหกรรมต่างๆควรจะฟื้นกลับขึ้นมาระวาง position ไว้ในสามกลุ่มหลังที่ควรถูกซื้อนะครับตอนนี้ก็ทนกันหน่อย
ค่ะได้เลยค่ะจะได้ให้คุณผู้ชมนะคะนำไปปรับใช้นะคะเป็นกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็เลือกสรรทางเลือกกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณณัฐคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะโอเค เป็นไอเดียการลงทุนมาฝากทิ้งท้ายของรายการประจำวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการกันใหม่ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ